สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉัน ชุติมาพึ่งความสุข และอาจารย์วีระธีรภัทรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะ เราจะมีช่วงของถามมาต่อไป เดี๋ยวขอแอบดูคำถามที่คุณผู้ชมส่งมาหน่อย วันนี้เยอะพอสมควรค่ะอาจารย์คะ ส่วนใหญ่ที่อ่านดูแล้วก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการเมือง กับเรื่องของเศรษฐกิจซะเป็นส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามา แต่ที่แน่ๆ คุณผู้ชมที่ส่งคำถามเข้ามาอาจารย์ใจดีเนี่ยนะคะ จะมีผู้โชคดีถึง2ท่านด้วยกัน ได้รับหนังสือชื่อว่า
นี่แหละเล่มนี้
เล่มนี้เลย On Painting นะคะ เป็นของอาจารย์วีระธีรภัทรนั่นเองที่เป็นผู้เขียนนะคะหนังสือบอกเล่าอะไรนะคะ
คือถ้า ก็ไปพิพิธภัณฑ์ดูภาพเขียนตะวันตกอ่ะ
ค่ะ
แล้วอันไหนที่มัน
ขออนุญาตเปิดได้ไหมคะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูนี่นะคะ เปิดข้างในให้ดูนี่ สนุกมากๆเล่มนี้นุ่นอ่านแล้วนะคะ ไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ต่างประเทศ
แล้วก็เจอรูปไหนที่น่าสนใจก็มาเขียน
ค่ะ
นะก็เห็นมากับตา
ถูกต้อง
อันไหนที่ไม่เห็นมากับตาก็ไม่ต้องเขียนเพราะว่ามันก็จะนึกภาพไม่ออก
ค่ะ
จะส่งไปให้สองท่านวันจันทร์จะแจ้งว่าใครได้นะ
ค่ะ จะเฉลยรายชื่อผู้โชคดีในวันจันทร์
โอเคเอาละ วันนี้เนี่ยจริงๆข่าวเยอะก็จริงเนี่ยแต่ว่าผมจะโฟกัสไปที่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรคะ
คืออัปเดตเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
โอ้ยก็เป็นคำถามที่คุณผู้ชมส่งมาถามเยอะมากเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าวันนี้ ผมจะไม่ใช้คำพูดท่านนายกแบบเด๊ะๆนะแต่ว่าสรุปให้ฟังว่า
ค่ะ
คือ อันที่หนึ่ง โควต้า ของท่านนายกเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าจะฝังอยู่ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย แต่4กระทรวงเนี่ยท่านจะเป็นคนวินิจฉัยว่าจะเอายังไง ก็คือกระทรว
การคลัง
งการคลังกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงกลาโหม
กลาโหม
ส่วนการจะสลับสับเปลี่ยนอะไรก็สุดแท้แต่ท่าน คราวนี้ วันนี้มันมีความชัดเจนมาก
ค่ะ
ในเรื่องตัวบุคคลนะที่อยู่ในข่ายที่มีการพูดคุยกันนะเอาทีละคน
ค่ะ เดี๋ยวก่อนสรุปแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปทาบทามไว้แล้วยังคะ
ไปทาบทามแล้วไปคุยกับเขาแล้วก็มีที่ปฏิเสธมาแล้วแล้วอยู่ที่ระหว่างให้คำตอบก็มีหรือบางคนก็มาบอกกับท่านว่าไม่เอา
ค่ะ ส่วนใหญ่ปฏิเสธหรือว่าส่วนใหญ่ตอบรับคะอาจารย์
เท่าที่นายกพูดเนี่ยมันชัดเจนบางคนเลยเอาง่ายๆเอา
ค่ะ
อย่างคุณประสานไตรรัตน์วรกุล
ค่ะอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
นะอดีตผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านปฏิเสธเหตุผลก็คือว่าเมียไม่อนุญาต
<laughs> บอกว่าครอบครัวไม่อนุญาต ค่ะ
ก็จบไป
ค่ะ
กรณีของอีกคนหนึ่งนะซึ่งเป็นที่จับตามองกันมากนะก็คือคุณทศพรสิริสัมพันธ์
ค่ะ เลขาธิการสภาพัฒน์
เลขาธิการสำนักงานพัฒนาสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ค่ะ
ท่านบอกท่านไม่ลาออก เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะช่วยอะไรนายกเนี่ยก็ขอให้เกษียณก่อนเดือนกันยาและยินดีช่วยเบื้องหลังและตอนนี้เรื่องเฉพาะหน้าก็คือเรื่อง
ค่ะ
ที่จะต้องเป็นประธานคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้400,000 ล้านเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจ400,000 ล้านซึ่งเป็นงานที่ยังไม่จบ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็ชัดเจน
แสดงว่าท่านก็จะไม่เข้าร่วมในส่วนของครม.
ไม่อันนี้ผมเข้าใจว่า นายกคงทาบทามแต่ท่านไม่เอา
ค่ะแต่ว่าขอช่วยงานอยู่เบื้องหลังท่านนายกรัฐมนตรี
ไม่ขอช่วยงานอยู่เบื้องหลังเมื่อเกษียณแล้ว
อ๋อ
ส่วนจะในอนาคตจะมาไม่มาอีกเรื่องหนึ่ง
ผ่านไป2คนท่านประสานท่านโสธร
คนที่3 ที่มีการคาดหมายกันว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณปรีดาดาวฉาย
ปรีดีดาวฉาย
ปรีดีดาวฉายประธานสมาคมธนาคารไทยแล้วก็กรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทย
ค่ะ
อันนี้ทาบทามไปแล้วแต่
ค่ะ
ยังไม่ตอบรับ
อยู่ระหว่างการรอคำตอบ
ถูกต้อง
ค่ะ
อีกคนหนึ่งนะไปเจอกันที่ศรีสะเกษเมื่อวานนี้
ท่านอาคม
คุณอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ ก็บอกว่าไม่เกี่ยวไอ้นั่นเขาเป็นคนศรีสะเกษเขามาต้อนรับไม่มีเรื่องไปมาให้มาเป็นรัฐมนตรี
อ๋อ
ซึ่งก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า
ค่ะ
รัฐมนตรี อาคมเคยคุยกับผม
ค่ะ
ว่าถ้ามาเป็นพรรคการเมืองอย่างเงี้ยไม่เอา
ค่ะ
ไม่ถนัดแล้วก็ทำงานยุ่งยากอันนี้สรุปว่า
ท่านบอกเหรอคะแต่จริงๆแล้วผลงานของท่านก็เยอะอยู่นะเป็นอดีตรัฐมนตรี
ไม่ถ้าเป็นรัฐบาลคสช.โอเค
โอเคใช่ไหม
แต่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเงี้ยมันไม่เอาคราวนี้มันก็เกิด
ค่ะ
move อีก move แล้วมันก็มี move อีก move หนึ่ง นะก็คือว่า คุณอะไรคุณประวิตรไปกินก๋วยเตี๋ยวกับนายก
อ๋อ สรุปไปกินข้าวหรือไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวนายกบอกกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยดี
เดี๋ยวไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวหรือว่ามีประเด็นอื่นด้วย
ไม่ทราบมันก็มีข่าวทำนองว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาจะประชุมกันวันที่ 21 มกราคมกรกฎาคมวันอังคารที่จะถึงเนี่ย
ค่ะ
ว่าเรื่
โควต้าของพรรคพลังประชารัฐ
องคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยของเขาอันนี้ก็คงจะคุยกันละแต่ว่ามันเป็นการสยบข่าวลือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงให้คุณประวิตรมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วจะเอาคุณอนุพงศ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ ค่ะ อืม
นายกก็บอกว่าไม่มี
ค่ะ
ไม่เปลี่ยน
ท่านยังเป็นเหมือนเดิม
นะ รวมทั้งอธิบายชัดเจนด้วยซ้ำไปว่าโควต้าของพรรคอื่น
ค่ะ
เช่นพรรคพลังพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้มายุ่งยากในการปรับครม.เที่ยวนี้ส่วนการจะปรับเยอะปรับน้อยคนนอกมากคนนอกน้อยเนี่ยเดี๋ยวรอท่านให้จัดการ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับกระทรวงพลังงานนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะเป็นคนดูเอง
ไม่อันนี้เป็นโควต้าของท่านอยู่แล้วชัดเจนตั้งแต่ต้น
ค่ะ จะเป็นผู้พิจารณาเองเลย
แต่ว่าก็มันมีหินมานิดนึงหรือท่านก็พูดทำนองคล้ายๆว่ารายชื่อที่มันมีออกมาเนี่ยอย่างบางคนเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจอะไรเงี้ยมันก็ออกมาไง
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปมันน่าจะมาจากกลุ่มไหนบ้างอันนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณไพลินชูโชติถาวร
รูปแบบ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไปได้แต่ก็จะมีปัญหาอีกนะอันนี้ผมพูดต่อไปเลย
ท่านก็ยอมรับ ค่ะ
นะ แหล่งข่าวรักยมผมก็บอกว่า
อยากจะรู้มากเลยว่ารักยมของอาจารย์เนี่ยเป็นใครเขาบอกว่าไงคะ
รักยมกุมารทองนางโหงพรายก็อะไรผมมีเยอะแยะ
ค่ะ
บอกว่า รัฐมนตรีพลังงานถ้าเป็นคุณ
คุณไพลินเหรอคะ
ไพลินเนี่ยอาจจะมีปัญหากับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.
ค่ะ ทำไมอะคะ
คนละกลุ่มกัน
อ้าวเดี๋ยวก่อนคุณไพลินเนี่ยจริงๆแล้วตอนหลังๆมาก็จะมีรายชื่อไปนู้นไปนี่ไปนั่นแต่สุดท้ายแล้วก็จะไปติดอะไรแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆตลอดเลย
ผมไม่ทราบ อันนี้ก็มีคนมาเล่าให้ผมฟังนะจริงไม่จริงไพลินอย่ามาว่าผมนะ
ค่ะอันนี้เขาเล่าให้ฟัง
เขามีคนเล่าให้ฟัง
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการ ชิงดำกันตอนเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่หลังจากที่คุณไพลินออกไปน่ะมันมีเรื่องมีปมค้างใจอะไรกันอยู่อันนี้ก็ถ้าเขามาจริงก็ต้องทำงานด้วยกันได้ละ
ค่ะ ค่ะ
แต่จะมาหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกพออยู่เหมือนกันค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเชื่อว่าโฉมหน้าครม.ชุดใหม่จะออกมาดีแล้วก็ขอให้รอดูผลงานเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าทีมเศรษฐกิจที่เข้ามาใหม่ก็จะต้องทำงานหนัก
พอไหม มันลามปามไปถึงกระทรวงต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นี่ก็ปฏิเสธนะว่าคุณดอนปรมัตถ์วินัยนี่ยังเป็นอยู่เพราะมันมีข่าวว่าจะเอาคุณอะไรที่เป็น
คุณบรรสารบุญนาครองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ชื่ออะไร อันนี้ไม่มีคนหนึ่งอะไรมาดแรงอ่ะที่เป็นคุณอะไรบุษบาหรือคุณอะไรสักอย่างนึงเนี่ยผมก็
ค่ะใช่คุณบุษบาบ้านแรงค่ะ
อันนี้เป็นอธิบดีกรมสารนิเทศหรือเป็นอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะ
ค่ะก็จะมี2รายชื่อที่ปรากฏเป็นข่าว
เอาเป็นว่าจะไม่มีข้าราชการลาออกเพื่อมาเป็นรัฐมนตรี
อื
โอเคไหมอันนี้พูดชัด
มค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีคนที่ท่านก็ยอมรับว่าท่านทาบทามแล้วทาบทามแล้วเขาไม่เอาท่านก็บอก
ค่ะ
ทาบทามไปแล้วเขาขอคิดดูก่อนก็บอกงั้นการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ง่ายเลย
ค่ะ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยปรับเล็กปรับใหญ่อย่างที่บอกไป
ปรับเล็กปรับใหญ่ปรับมากปรับน้อยแต่ถ้าเกิดจะปรับจริงๆเนี่ยมันจะเป็นการปรับคนที่อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยอาจจะมีการสลับเก้าอี้กัน
ค่ะ
สลับเก้าอี้ด้วยสลับคนด้วย
อาจารย์พอรู้ไหมคะรักยมอาจารย์บอกไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกันรักยมเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกัน
คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีหลุดออกมาไหม
น่าจะต้องคุยกัน ไม่รักยมน่าจะไม่พอนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นของพรรคพลังประชารัฐนี่น่ากลัวต้องใช้กุมารทองกับโหงพราย
<laughs> แล้วพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ล่ะคะมูฟเขาเป็นยังไง
เอาเขาก็ไม่เอาเขาบอกโอเคเขาไม่นั่นเขาบอกถึงแม้เขาจะมีสสเพิ่ม10 คนเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ขอเพิ่ม7
ค่ะ
คนที่เป็นรัฐมนตรีก็พอแล้ว
ที่มีอยู่พอแล้ว
ประชาธิปัตย์ก็เหมือนกันอาจจะมีก้องแกงก้องแกงภายในพรรคก็14 คนเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยน
ถ้าจะได้เพิ่มมากกว่านี้ก็ขอให้เป็นการพิจารณาของท่านนายกรัฐมนตรี
ไม่ถ้าได้เพิ่มกว่านี้ก็ต้องเอาดิแม่อย่างนี้มันธรรมดาแม่
<laughs> ก็เห็นต่อไปในทิศทางนั้นแต่ถ้าลดน้อยลงไปกว่านี้ล่ะ
เขาไม่นายกบอกเขาบอกเขาไม่แตะไง
เขาไม่แตะเขาไม่แตะนะคะ
นะเอาละไม่ต้องไปอะไรกันมากมายเอาแค่นี้พอ
ค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของประเด็นการเมือง
นะพูดมาก ผมบอกก่อนนะเรื่องการ ปรับคณะรัฐมนตรีเรื่องรายชื่อ ที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ย
ค่ะ
ในระลอกแรกเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ย ผิดเป้าทั้งนั้น
ค่ะ
มันจะต้องสักระยะหนึ่งตกตะกอนอันนี้แต่ว่าข่าวมันไปเร็วอ่ะ
แสดงว่าเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันในรายการฟังหูไว้หูเนี่ยนะคะก็จะครบรอบประมาณ24ชั่วโมงยังมีการเปลี่ยนเลยถูกไหมคะเพราะออกจากปากท่านนายกรัฐมนตรี
ใช่ใช่ใช่ ตอนแรกเนี่ยเราก็มั่นใจบางคนนะตอนนี้เราก็ต้องยอมแล้วว่าโอเค เขาไม่เอาอ่ะ
แต่ที่รายชื่อที่เราเดาสัก6คนก็น่าจะมีหนึ่งในนั้นที่ติดบ้างล่ะ
มันคงไม่ถึงกับโอ้โหประเภทกับอะไรม้วนเสืออะไรคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเอาละช่างมันจะ
ค่ะแต่ภาระหน้าที่ของเขาที่ต้องมารับตอนนี้ก็หนัก
คือขอให้ใจเย็นๆเหตุผลนะ คืองานเศรษฐกิจ ในขณะนี้มันเป็นงานยาก
ค่ะ
คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องเปลืองเรี่ยวเปลืองแรงพอสมควรนายกรัฐมนตรียังยอมรับนะว่าต้องใช้นักเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
ต้องใช้นักการเงินการธนาคารเห็นไหม
ค่ะ
แต่ว่าท่านก็บอกว่าอ้าวอีกอันหนึ่งชัดเจนเรื่องรองนายกรัฐมนตรีที่จะมาแทนคุณสมคิด มีก็ได้ ไม่มีก็ได้เพราะบอกว่าท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ไม่มีรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจก็ไม่เป็นไรอันนี้ท่านก็พูดชัด
ค่ะ แหมทำไมวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีดูพูดชัดที่สุดเลยคะอาจารย์คะ
ไม่มันคือพอคุณสมคิดกับคณะ3คน4คนออกไปเนี่ยมันชัดเจนละว่ามันจะต้องไปทางไหนละคือมันไม่ต้องมาอีหลักอีเหลือก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จะยังไงจะคุยกันยังไงจะบอกกันยังไงพอทางนั้นเขาชัดเจน
ค่ะ
แกก็จะมีเวลานั่งคิดละ
ค่ะ
ก็แล้วจะไปนั่งกลุ่มก็ไม่ได้เพราะมันต้องมีงานต้องทำอ่ะถูกไหม
อืม ค่ะ ถูกต้อง
แล้วเกิดเขาไปทาบทามเขาแล้วเขาไม่เอาจะไปบังคับเอาปืนไปจี้กระบาลให้เขามาทำงานได้แล้วมันไม่ได้อยู่แล้ว
วันนี้ก็เลยตอบให้ชัดในหลายๆประเด็นเลยเนี่ยนะคะจะได้มาเลิกถามกันสักทีเนี่ยนะคะ
ดีดีดี ใช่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 
ทีนี้มาดูในฝั่งของบอกว่าในเรื่องของทีมเศรษฐกิจเนี่ยต้องรับงานหนักเพราะว่าสถานการณ์เรื่องของโควิดเนี่ยนะคะทั้งในไทยด้วยทั้งสถานการณ์ในโลกด้วยเนี่ยนะคะก็เรายังต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นๆอยู่สำหรับวันนี้ในประเทศไทยก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก3รายเนี่ยนะคะแต่ว่า3รายนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ใน state quarantine ทั้งหมดมาจากซูดานค่ะ
มาเครื่องบินลำเดียวกับ
ลูกสาวทูต
ลูกสาวท่านอุปทูตซูดานประจำกรุงเทพมหานครประจำกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการติดเชื้อในประเทศ
แต่ว่าความสำคัญคุณรวมตัวเลขยัง
ค่ะตัวเลขสะสมสำหรับผู้ติดเชื้อในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ที่ 3,239 รายและที่รักษาตัวอยู่ก็มี 85 รายด้วยกันค่ะอาจารย์คะ
ในผู้ป่วยในคนที่ติดเชื้อ 3,239 รายเนี่ยมาจากต่างประเทศเนี่ย302 ราย
ค่ะ
คือ 10% ของคนที่ติดเชื้อเนี่ยมาจากซอสที่มาเนี่ยมันมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ 85 คราวนี้มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะแก้ไขแล้ว ก็คือ บุคคลประเภทที่ 3 ซึ่งเป็นคณะทูตานุทูตหรือว่าคนติดตามอะไรต่ออะไรที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย คือในหลักเกณฑ์เดิมเนี่ยเขาไม่ได้บังคับ ให้ต้องไปกักตัวในสถานที่เอกเทศที่รัฐจัดให้ที่เรียกว่า
ค่ะ
state quarantine คราวนี้เนี่ยเขามีการปรับใหม่ คืออาจจะเป็น alternative state quarantine แต่ว่าต้องมีการ quarantine
อืม
ส่วนถ้าเกิดจะไปพักในสถานทูตอันนี้มันจะมีปัญหาตอนนี้จะมีความชัดเจนอันนี้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเกิดกรณี
ค่ะ
คือมี น่าจะเป็นทูตนะ เป็นทูตผู้หญิงจากประเทศในสหภาพยุโรปมีบางคนบอกว่าเป็นเอสโตเนียแต่เขาปฏิเสธนะไม่จริงนะ คือเขาเดินทางมาจากที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ ตรวจแล้วไม่เป็นนะตรวจแล้วเป็น negative นะ
ค่ะ
จะมาที่คอนโดไม่ได้ไปที่บ้านนะจะมาที่คอนโดแถวแถวสุขุมวิทอีกอะเพราะแถวนั้นมาสุขุมวิททั้งนั้นน่ะนะก็ปรากฏว่าทางนิติบุคคลอาคารชุดของคอนโดมิเนียมนั้นน่ะเขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้า
อืม อีกแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้โหคนที่นี่มันเยอะแยะเขาก็กลัวถึงแม้จะไม่ติดก็ไม่ให้เข้า
ค่ะ อืม
ให้ไปอยู่ที่อื่น
ค่ะ
คราวนี้ทางนี้เขาก็ไม่ยอมโอ้ไปเรียกโทรศัพท์เรียกเอากทมมาสายืนอยู่ตรงนั้นน่ะในท้ายที่สุดนะกระทรวงต่างประเทศต้อง
ยื้อกันเลย ค่ะ
facilitate ดำเนินการให้มันเรียบร้อยเนี่ยมันก็
อืม
เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะขณะนี้ผมคิดว่าเราควรจะวางท่าทีแบบนี้ว่า
ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดการระบาดในรอบที่สองเนี่ย มีสูง
ค่ะ
และมันต้องมี ประเด็นก็คือว่าเราสามารถบริหารจัดการผู้ติดเชื้อ แล้วก็ผู้ที่มีอาการจะต้องรักษาตัวให้ยาอยู่ในที่ควบคุม
ค่ะ
ในลำดับขั้นของความอ่อนแก่ของเชื้อโรคเนี่ยนะของการติดไวรัสโควิด -19 เนี่ย เรามีขีดความสามารถมากน้อยแค่ไหน
แม้อาจารย์คะคำถามนี้เนี่ยนะคะเป็นคำถามที่คุณผู้ชมส่งมาพอดีเลยค่ะว่าเราจะสามารถเนี่ยนะคะในเรื่องของระบบสาธารณสุขของไทยถ้าเกิดว่ามีการระบาดระลอกที่2ในไทยขีดความสามารถของเราตรงนี้มีขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบให้ฟังกันค่ะ
โอ้อ้าว
อาจารย์คะต่อเนื่องเชื่อมโยงเลยละกันเมื่อเบรกที่แล้วอาจารย์พูดทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะมีการระบาดในระลอกที่2เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดแล้วศักยภาพของไทยในเรื่องของระบบสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์เราสามารถรองรับได้ขนาดไหนคะเพราะว่าคุณผู้ชมก็ถามมาด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ เป็นหมื่น
เป็นหมื่นนี่คืออะไรคะ
จำนวนคนที่ติดเชื้อเป็นหมื่น
จำนวนคน ค่ะ
แล้วก็ อะไรล่ะในแง่ของการ สอบสวนโรคอะไรต่ออะไรพวกนี้มีทีม
ค่ะ
เยอะพอสมควรคือสเกลที่ดูขนาดนี้คือเราต้องเข้าใจว่าเมื่อมีการระบาดเนี่ย การติดเชื้อวันที่1สมมุติว่า10คน
ค่ะ
นะ วันที่2มันเพิ่มขึ้นโดยปกติมัน exponential มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันต้อง14วันนะถ้ามันระบาดต่อเนื่องเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ต้องรับทุกคนเข้ามาที่ตรวจเชื้อ รับเข้าที่ไหนก็ว่ากันไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนที่หายหรือไม่เป็นอะไรออกไปได้
ค่ะ
เนี่ยในวงจรแบบนี้เรารองรับได้ประมาณหมื่นคน
ค่ะ
หรือว่าถ้าเอาสเกลที่พูดกันขนาดนี้ก็คือว่าผู้ติดเชื้อ วันหนึ่งในอัตราประมาณ100เนี่ยเรา handle ได้ก็คือก่อนหน้านี้ที่เราทำมานั่นแหละ
ค่ะ
ตอนที่เกิด super spreader
ค่ะ
โลที่สนามมวยลุมพินีกับที่ทองหล่อนะตอนนั้น
ตอนแรก
ดังนั้นเราทำได้แต่ว่ามันจะทำได้มีประสิทธิภาพมากกว่านั้น
อืม
นะอันที่สองที่สำคัญพอๆกัน
ค่ะ
ก็คือว่าแนวคิดขณะนี้ มันไม่ใช่แนวคิดแบบว่าไม่มีผู้ติดเชื้อเลยอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าดูว่าตรงไหนเป็นตัวที่มันเป็นติดเชื้อเขาเรียกว่าเป็น target คือหมายความว่าต้องมี target ว่าเป็นตรงจุดนี้จุดนี้ไม่ใช่ว่าใช้วิธีว่าปิดมันทั้งหมดล็อกดาวน์ห้ามเข้าห้ามออกอย่างนั้นไม่เกิดขึ้น
อ๋อ
ขณะนี้แนวมันจะเป็นแนวนี้
เพราะว่าเราก็มีกรณีศึกษาจากในต่างประเทศ
เนี่ยกรณีระยองเนี่ยมันทำให้รู้ว่าต้องทำยังไงส่งรถไปทำสวอปนะตรวจคนที่เป็นความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงสูง
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบโรคตรวจสอบสวนโรค
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประสบการณ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
จากที่มีทั้งอุปกรณ์ทั้งเรื่องป้องกันทั้งเรื่องติดตาม
ค่ะ
ระบบที่เป็นอยู่ขณะนี้ มันมาถึงจุดที่เรายอมรับได้ว่าถ้าจะมีการระบาด ในระลอกที่สองซึ่งแน่นอนอ่ะมันมาได้หลายทางมาทั้งคนที่เดินทางเข้ามาแม้แต่คนที่ไปดูแลคนที่อยู่ใน state quarantine อันนี้ก็มีโอกาสติดนะ
เขามีความเสี่ยง
เสี่ยงสูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเนี่ยก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดเรื่องเนี่ยมันมีแน่
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคือจะบริหารความกลัวบริหารความตื่นตระหนกให้มันเป็นเอกภาพยังไงเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เพราะบางครั้งเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดบางจังหวัดก็ไปเกินธง
ค่ะ อันนี้เลยละกันเนี่ยนะคะเขาถามมาว่าผมเป็นคนลำปางแต่ผู้ว่าเนี่ยออกคำสั่งมาว่าใครมาจากจังหวัดระยองมาจากกรุงเทพมหานครต้องกักตัวเองเนี่ย14 วันแต่ในส่วนของภาครัฐจริงๆเขาก็อยากให้ไปเที่ยวทั้งที่ระยองทั้งที่กรุงเทพแล้วอย่างนี้คนที่อยู่ในจังหวัดต่างๆที่ผู้ว่ามีการออกคำสั่งมาแบบนี้จะมีใครกล้าไปเที่ยวหรือไม่ยังไงคะ
เขามีการเคลียร์กันไปแล้วว่าอะไรที่มัน
ค่ะ
เขาเรียกว่า
เขาฆ่าเชื้อไปแล้ว
เกินธงไปอ่ะก็ปรับให้มันเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
คือทุกคนน่ะคือคล้ายๆกับว่า ไม่อยากคล้ายๆกับว่าถ้าใครเป็นจังหวัดนั้นติดเชื้อหรือมีโอกาสจะติดเชื้อ มันจะเหมือนก็ถูกคล้ายๆว่าย่อหย่อนในประสิทธิภาพซึ่งที่จริงมันไม่ใช่หรอก
ค่ะ
นะเราต้องนั่งคิดอย่างนี้สิว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันยุ่งตายนะเอาอย่างจังหวัดอะไรผมไม่แน่ใจว่าทางอีสานเนี่ยเขาบอกใครที่ไปจากกรุงเทพต้องอยู่14วันอย่างเงี้ยก็จบข่าวเลยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ในอนาคตนะถ้ามีจังหวัดคุณติดคุณมาที่นี่เขาก็14วันเหมือนกันนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มันคือไปมาเนี่ยไอ้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเนี่ยแล้วมีสาธารณสุขมีอะไรเป็นคณะเนี่ยคือมันต้องแบบว่า จะเรียกว่าไง คือมันไม่ใช่เถนตรงอ่ะ
ค่ะ
มีอำนาจแล้วมันก็ต้องรู้ว่าแค่ไหนเหมาะควรอ่ะไม่ใช่ว่าจังหวัดผมไม่ติดโรคปั๊บผมเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นผลงานนี่ก็บ้ากันแล้ว
นี่ขนาดเรามี แต่ว่านี่ขนาดเรามีพรกฉุกเฉินนะยังมีเรื่องของความสับสนอยู่ในเรื่องของอำนาจแบบนี้ในการสั่งการ
มาอันนี้ก็เข้าใจอันนี้เข้าใจเขาก็คุณดูหนังสือสั่งการของปลัดกระทรวงมหาดไทยออกไปดิใช่ไหม
ค่ะ
นายสั่งอย่างนี้ผู้ว่าก็โอ้ย
แต่เอาเป็นว่าอันนี้เป็นบทเรียนรู้
เลยเทิงเลยเทิงเลยเทิง
นะคะและทีนี้เนี่ยนะคะในแนวคิดหลายอย่างในการรณรงค์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมบอกว่าการรณรงค์อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอันนี้จะยังควรช่วยถือปฏิบัติกันอยู่ไหมคะหรือว่ายกเลิกไปเลยจะได้ช่วยกันออกมาเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวเอง
เลยเทิง ไม่คืออย่างนี้มันผมจำไม่ได้แล้วมีคนส่งมาให้ผม
ค่ะ
คนที่ติดเชื้อถ้าใส่หน้ากาก แล้วคนที่ไม่ติดเชื้อใส่หน้ากาก โอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยแค่ 1.5%
แค่นั้น
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็
ค่ะ คุณหมอก็ได้ย้ำไว้
ใช่ อันนี้เป็นตัวคีย์เลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องล้างมือเรื่องเจลแต่ว่าไม่ต้องไปทำอะไรมากไปกว่านั้นหรอกคือเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่าไปคิดมาก
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ามันไปเที่ยวไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
ค่ะ
คือมันต้องเอาตามความเป็นจริงอ่ะ
อาจารย์ถ้าเกิดว่ามีการ
จะไปห่วงคือบางคนนี่นะจะเป็นจะตายกันไปหมดแล้วอะไรจะต้องกระตุ้นอะไรกันนักกันหนาแม่
ก็เห็นรัฐบาลเขาบอกว่าจะกระตุ้น
ไม่รัฐบาลจะทำก็ทำไป
ก็ช่วยรัฐบาลไง
ถูกมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ค่ะ
คืออย่าไปทำให้ตัวเองคือไปเที่ยวมันต้องมีความสุขนะ ไม่ใช่ไปเที่ยวไปกังวลไป
ไปเที่ยวและอย่าเป็นทุกข์อย่าเป็นหนี้
โอเคไปเอาเรื่องอื่น
อาจารย์คะถ้าเกิดว่ามีการระบาดในระลอกใหม่เศรษฐกิจไทยเราจะแย่ลงไปขนาดไหนคะ
แย่ดีครับแย่มากๆเลยครับ
แย่มากๆมากขนาดไหนคะมองภาพไม่ออก
ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเขาบอกว่าเศรษฐกิจติดลบไตรมาส2เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดเนี่ยต้องเลื่อนเลยเลื่อนเป็นไตรมาส3ไตรมาส4เลย
ค่ะ ที่เขาบอกว่าต้องประเมินเป็นรายวันแล้วนะ
ใช่คือไอ้ระบาดมันทำให้กิจกรรมในระบบเศรษฐกิจมันเดินไม่ได้มันก็ทบอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ยังไงก็กระทบคราวนี้ก็นั่งภาวนาอย่าให้มันเกิดกันแล้วกัน
แหมมันมากระทบตอนนี้เนี่ยนะคะและทีมเศรษฐกิจเนี่ยก็เปลี่ยนม้ากลางศึกด้วย <laughs> คุณผู้ชมถามมาว่าทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะจะมาจากไหนได้บ้างและมั่นใจได้ไหมคะว่า
โอ้ยตอบไปหมดแล้ว
และมั่นใจได้ไหมคะว่าจะทำงานโดยอิสระโดยไม่ถูกแทรกแซง
ไม่ได้ มันจะไม่อิสระแล้วก็อย่างน้อยต้องภายใต้กำกับการกำกับดูแลของนายก
ค่ะ
มันจะไปเป็นอิสระอะไรเรามันก็ต้องไปทางเดียวกันดิ
แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณผู้ชมเนี่ยนะคะที่ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะมากๆหลายต่อหลายคนเลยเนี่ยนะคะเขาบอกแบบนี้บอกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่ไทยเราจะยกเลิกการเลือกรัฐมนตรีจากการแบ่งโควต้าพรรคการเมือง
เป็นไปไม่ได้
ยังอ่านคำถามไม่จบเลย
นั่นแหละตอบได้ทันทีว่าเป็นไปไม่ได้
แล้วทำไมล่ะคะอย่างนั้นไม่เป็นเคราะห์กรรมของประเทศไทยเหรอ
มันเป็น party politics มันเป็นการเมืองเรื่องต้องอิงกับรัฐพรรคการเมืองพรรคการเมืองเขามันมีเสียงในสภามันเป็นเรื่องของการผ่านกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ระบบที่แยกขาดกันเอาอย่างอเมริกานะแล้วฝ่ายบริหารเขาไม่เกี่ยวต่างคนต่างมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ และทำไมในต่างประเทศเขาทำได้เราทำไม่ได้อะคะ
เอามันระบบมันไม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญมันเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ดิ
แล้วเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนระบบได้ล่ะคะ
โอ้ไม่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าระบบนั้นดีกว่าระบบนี้นะระบบนี้ก็ดีเพียงแต่ว่ามันก็เป็น
อ๋อ ค่ะ
check and balance
อืม
คือเราอะอย่าไปคิดอะไรแบบว่าที่มันเป็นไปไม่ได้ พรรคร่วมรัฐบาลเขามาเขาก็ต้องมีการใครจะทำงานแบ่งงานกันมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันมีคนหลายคนเป็นปาร์ตี้คุณจะบอกว่าเฮ้ยคุณยกมืออย่างเดียวคุณเป็นรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
แล้วนายกยกมือเสร็จนายกไปตั้งใครก็ได้35 คน36 คนมันเป็นไปไม่ได้ในโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่ realpolitik
ก็เราอยากอยู่ในโลกของความเป็นจริงเพราะตอนนี้เนี่ย
ไม่ได้ ไอ้นี่มันไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริง
ค่ะ
มันจะไปทำงั้นได้ไงขนาดนายกที่แบบเอาอย่างคุณประยุทธ์ตอนเป็นหัวหน้าคสช.ถามว่าแกตั้งได้ทุกคนไหม
ค่ะ
ไม่ใช่นะเอ้ยขนาดอำนาจเป็นเสร็จเด็ดขาดเป็น
ไม่ได้เหมือนกัน
sovereignty เป็นรัฐาธิปัตย์ยังไม่ได้ทุกคนเลย
แล้วจุดไหนล่ะคะที่เราจะไปสามารถอินกับคนที่มีความรู้ความสามารถ
เอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดทำตั้งคณะรัฐมนตรีมาแล้วมันแก้ปัญหาได้มัน นั่นแหละ
ค่ะ
ภายใต้ข้อจำกัดอันนี้เป็นหน้าที่นายกคุณต้องวางใจว่าให้เขาคิดไป
ค่ะให้ดูจากผลงานติดตามกันต่อไปแล้วกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
ถ้ามันห่วยเดี๋ยวเขาก็อยู่กันไม่ได้เองนะใครมันอยู่แล้ว
<laughs> อาจารย์คะต้นปีหน้าเนี่ยจะมีการยุบสภาเลือกตั้งหรือเปล่าคะอาจารย์คะปลายปีนี้
โอ้ย
จะมีเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นไหม
เอาเรื่องปรับครม.ให้เรียบร้อยก่อน
ดูเป็นสเต็ปไป
แล้วก็ทำงานไปก่อนถ้ามันอยู่ได้เขาก็ไม่ยุบสภาเลือกการยุบสภาส่วนใหญ่มันจะมีปัญหากับสส
ค่ะ อืม
ปัญหากับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยถึงจะต้องยุบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปก็ปรับครม.ไปก่อนแล้วกัน
อาจารย์ครับถ้าเกิดเป็นไปตามข่าวทำไมนักการเมืองพรรคพลังประชารัฐถึงต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานเพราะอะไรคะ
เอา เฮ้ยคนที่ก็เป็นนักการเมืองอ่ะเป้าหมายสูงสุดก็คือการเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็อยากทำงานแต่ทำเป็นไม่เป็นทำได้ไม่ได้ในอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
บางคนมันก็ไม่ได้ ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาว่าขีดความสามารถมีเปล่าก็กูจะเป็นน่ะบางคนก็บอกว่าเพื่อเกียรติและสีของวงตระกูลเนี่ยไปกันนู่นเลย
ค่ะ อาจารย์แต่ก็แปลกนะพอฟังคำสัมภาษณ์จากท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ที่ท่านบอกว่าท่านก็เองก็ไปทาบทามหลายต่อหลายคนแต่หลายคนก็รอคำตอบอยู่เนี่ยนะคะสมัยก่อนตำแหน่งรัฐมนตรีก็เนื้อหอมใครๆก็อยากจะเป็นแต่พอมาเป็นห้วงเวลานี้แทบจะไม่เป็นแบบนั้นนะ
ไม่ ใช่ บางคนเขาไม่สนใจบางคนเขาไม่เอา
ค่ะ
เขาก็ไม่เอาก็คือไม่เอา
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าทุกคนอยากเป็นบางคนเขาก็ไม่อยากเป็นบางคนครอบครัวเขาไม่เอื้ออำนวยให้เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณอย่าไปนั่นนะนี่มันแล้วแต่คน
ค่ะ
แล้วแต่คน
เศรษฐกิจการเมืองไทยจะเป็นยังไงคะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้เห็นมีกระแสข่าวว่าจะมีเรื่องของกลุ่มนักศึกษาที่กำลังจะนัดชุมนุมประท้วงค่ะ
มันน่าจะยากนะเพราะว่าขณะนี้ เศรษฐกิจไม่ดีนะมันเป็นเงื่อนไข
ค่ะ
รัฐบาลทำอะไรขุ่นใจก็เป็นประเด็นได้แต่ว่า
อืม
มันยังต้องกลัวโรคโควิดอยู่อ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมูดมันยังไม่ได้เป็นมูดแบบนั้นผมไม่พูดถึงไอ้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินการใช้อำนาจพรกฉุกเฉินอะไรพวกนั้นนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า มันยังเดือดไม่ถึงที่ อุ่นไม่ถึงที่
ยังไม่สุด
ยังไม่ถึงที่
ค่ะขยับไปเรื่อง
ยังไม่จริงๆอะสถานการณ์ของคุณประยุทธ์อะก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยย่ำแย่กว่าตอนนี้ด้วยซ้ำไป
ถูกต้อง <laughs> ตอนนั้นก็รอดแล้ว
ไอเนี่ยโควิดระฆังช่วย
ก็มีการพักยกพักเบรกเนี่ยนะคะขยับไปเรื่องของการบินไทยหน่อยนะคะการบินไทยเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวไหมคะเพราะว่าเขามองว่ายังไม่ทันไรเลยก็ใช้เงินตั้งกรรมการที่ปรึกษามากมายแล้ว
เฮ้ย คุณจะทำแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทที่มีสินทรัพย์ 2-3 แสนล้านเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณจะไปตั้งบริษัทกิ๊กก๊อกได้ยังไงแต่ละอันก็ต้องใช้เงินมันไม่ได้มากมายเลยหรอก
อืม ค่ะ
คนไทยตกใจโอ้ยแพงนะค่าที่ปรึกษากฎหมายค่าที่ปรึกษาทางด้านเทคนิคเฮ้ยไม่ใช่ถูกๆนะ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องทำแผนฟื้นฟูนะแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์จะไปได้ไม่ได้เนี่ยผมไม่รู้นะมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวเองถึงทำแผนฟื้นฟูแต่กิจธุรกิจของตัวเองอ่ะ
อืม แต่ว่าเรื่องของ ค่ะ
มันทำไม่ได้อ่ะตอนนี้จะไปบินไปไหนแล้วก็จอดเครื่องทิ้งไว้อ่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าเรื่องของแผนฟื้นฟูการบินไทยก็ต้องติดตามเรื่องของความคืบหน้าเป็นลำดับนะคะ
นั่นแหละวันที่ 17 สิงหา แล้วเรามาดูจากแผนฟื้นฟูเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
คือถ้าเกิดเป็นปกตินะไม่มีการปิดน่านฟ้าอย่างที่เป็นอยู่นี่นะมันก็ลำบากอยู่แล้ว
อืม
คือเครื่องบินเนี่ยอย่างผมคุยกับผู้บริหารสายการบินแล้วบอกเครื่องบินที่มี100 ลำเนี่ยอาจจะเหลือแค่50 ลำที่จะใช้งานเลย
ค่ะเพราะ
เพราะฉะนั้นมันจะฟื้นฟูยากนะบอกก่อน
นักบินแอร์โฮสเตสไม่ว่าจะเป็นสายการบินการบินไทยหรือสายการบินอื่นๆ
ทุกสายการบินทั้งโลก
ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งนั้นรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะช่วงนี้คนตกงานแล้วก็เครียดเพิ่มขึ้นทุกวันเลยอาจารย์มีข้อเสนอแนะไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตัวเพื่อความอยู่รอดค่ะ
ถูกต้อง คุณยังไม่รู้แล้วมาถามอะไรผม
ก็เผื่ออาจารย์มีประสบการณ์มาก่อนมีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิผ่านเหตุการณ์มาต้องหลายอัน
มัน มาถึงนาทีนี้ไม่ทันแล้ว
ทำไมคะ
คือ คุณต้องเตรียมตัวมาก่อนที่จะเจอวิกฤตแล้ว
ก็เราคาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะเจอแบบนี้อ่ะ
มันไม่ต้องคาดการณ์แล้วมันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติอะรายรับมากกว่ารายจ่าย
ค่ะ
ไม่มีหนี้ใช่ไหมแล้วก็งานการก็พยายามรักษาไว้
ค่ะ ค่ะพื้นฐานตรงนี้เอาให้แน่นๆ
มันต้องมี คือถ้ามันไม่มีกระสุนลองรางก็แสดงว่าเราบริหารผิดพลาดก่อนเข้าโควิดแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมมาถึงตอนนี้ก็สายไปแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ทันแล้ว
ค่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ต้องมาถามว่าจะช่วยยังไงปกติตอนนี้ที่พูดกันก็คือว่ารัฐบาลจะช่วยอะไร
ถูกต้องนะคะแต่ว่ามาตรการเพิ่มเติมเนี่ยนะคะหรือเรื่องของประเด็นการเมืองว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมคิดว่าต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ
ถูกไหม อ่ะเอาละหมดเวลาแล้ว
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ว้า สวัสดีครับ